สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี FC ช่องหมอลำเก๋ค่ะมื้อนี้เป็นมื้อวันที่31ธันวาสิ้นปีเนาะค่ะเอามาซื้อกุ้งไปเผาอู้ยตัวไข่พี่น้องนี่ตัวไข่โลละ350ค่ะบ้านแพงจัดบ้านแพง ตัวไข่ไข่มันคือแน่นจ้ะก็ดีเลยบ่หนาวพี่น้องลมแห้งโอ้ตลาดฮอตตามาค่ะพี่น้องได้ค่ะว้าวซื้อผักมาไปไสอะบ่เห็นแม่ไหมเอ้ยขึ้นถึงห้อง
โอ้ยฉันว่าหมูน่ะกินข้ามเดียวนะมันเลียน
เดี๋ยวว่าเรียน
หมูน้อยหมูน้อยอย่าพูดมันเลี่ยนหมูน้อยนะจ๊ะไม่ใช่หมูใหญ่
ปลาหมึกค่ะพี่น้องเฮาสิหั่นเฮ็ดแบบซีฟู้ด
เขาบ่ให้กินปลาหมึก
อันนี้ปลาหมึกเขาคัดสรรมาอย่างดีแล้ว
ล่างเสร็จแล้วจริง
ล่างอังพุ่นละ
แล้วเขามาจะใส่แล้วบัด
ว่าหามันผ่านโลตัสผ่านแล้ว
แค่นี้บ่เอาเปิดไฟดิ เปิดไฟ
เปิดแล้ว
ขอแยกเลยโอ้มันมีแค่นั้นประมาณนี้ขอแยก
บอกไทยแล้ว
ริ้นรัวแล้ว
จุหวาแล้วจุหวาแล้ว
ก้อย ก้อยกินแซ่บๆเลยน่ะมื้อกันนี่
เย็นพี่น้องเย็นมือจุหวาแล้วเจ้าหวาแล้ว
หนาวน้ำก็ได้
อาบน้ำมาละหน่อย
อาบแล้วเด้อมื้อนี้อาบแล้วจ้า
บ่เสื้อดอกค่ะ
ให้เฮ็ดหยังอ่ะ
ซอยบักยุ่ม
มันเด้ไหมแม่
มันมีไม้อยู่ไม้
บ่มันบ่ ไม่ตะขอนะ
เออ
บ่ไม้อัน
โอ้ไม่
ขวดขวดโคกอะแหม
เออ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 แต่แต่อยู่
ที่มาถามมันเนี่ยว่าเข้าดาว
มันคืออยากสมในย่ำนี่
คือเข้าดาวใช่ไหมยังกินเข้าดาว
เพราะมันหนาวพอ
โอ้เขาได้กินดีโพด
เออ
กับหมอหนาปานนั้น
คือเขาจะค้นหรือไม่
คน
เขาก็หัวหน้าสองคนดิ
แต่ว่าละแม่ตำบักหุ่ง
กับไม่ใช่อันไม่ใช่แหลมบอกไม่ใช่แหลมบอก
ไม่เหลือมเยี่ยนุย
มีแตะคู่เออยู่หั่น
โอ้ยชื่ออีบ่เมียบ้าน
บอ
บัว
นั่งมาถึงอ่ะ
ฮะ
นั่งมาถึงอ่ะ
เขาเจ้าเฮ็ดสุดเฮ็ดหยัง
พอถึง
นี่นี่โทษได้ยอดมือ
นี่ค่ะพี่น้องกุ้ง กับปลาหมึกเนาะค่ะเฮาสิมาลวกปลาหมึกอืมเจ้าหวาเจ้าหวา
ได้หอยหนาวหอยหนาวหอยสั่งหรอกเปิดกับว่าได้
สั่นอาบน้ำไปนั่นน่ะ
ต้องส่งว่าไหวหรอ
เสียแขนยาวก็บ่ใส่มันก็หนาวแล้วเนาะย้านผู้สาวบ่เห็นกล้ามติ
เว้ยมันได้กำหรอกฮึเกิดมาบ่เคยมีกำเดียว
แต่กล้ามดากกันวะ
หลานเขาไปก็ได้
เจ้าหวาเหรอ
อืมเจ้าหวายต้องไปยุ่งวุ่น
เจ้าหวาไป
อืมบ่มีแม่ก็คอยละเอียด
ใส่แขกหลอด <laughs> มันคือไกลหน่อยเด้อ
ว่ากล่องมันขึ้นหนาเด็กแท้ <laughs> หนาเลยเด็กเลย
กล้องกี่ตัวบ่
เออกี่ตัวอีหลีน้องเฮ็ดจังไดล่ะกุ้งย่างบ่
เอา
เฮ็ดมาให้เบิ่งอันเก่าเออ
บดอีกก่อนเนาะ
แต่จะน้องว่าแล้วจำไม่ได้หรอกมันเละหรอกพวกจะตาย
ตอนนี้เราเสียดน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะค่ะ ขอบคุณชุดสวยๆจากพออนะคะกางเกงกับแม่นค่ะ อันนี้เขาจะน้ำจิ้มซีฟู้ดซีฟู้ดปลาหมึกเย็ดตัวเย็ดตัว ตัว มาเร็วแท้ กุ้งค่ะ กุ้งมีตัวไข่
เกี่ยวหรือไม่
เกียร์รถ
โอเค
นี่กับยี่หมองสายสะพายเห็นบ่
เฮ็ดอิหยังกันกินนี่
สายสะพาย
ยังกินนี่เหรอ
จิ้มหมูไหม
โอ้ยพระท่านเรียนอยู่ที่ประเทศเหรอ
เอาเขาเฮ็ดน้ำจิ้มกุ้งให้แม่ไหมสิไปใช้ปะเนี่ย
แบบนี้
น้ำเดือดแล้วบ่พี่น้องคะเสร็จแล้วค่ะน้ำจิ้มสูตรเด็ดเนาะค่ะจังสิเลยเสร็จแล้วค่ะพี่น้องยั่วๆค่ะยั่วๆเดี๋ยวหอมมาเลยนะอันนี้คือปลาหมึกเฮาซื้อมาจากโลตัสปลอดภัยแท้พี่น้อง ปลอดภัยแน่นอนนะคะ ไร้กังวลนะคะ <laughs> ป้าหน่อยลุงตู่ดิ
เอาตัวมากเลยเด้
เราอยู่ใส่บ่นี่
อ๋อจักแล้ว
เอารถยังมา
รถปิกอัพเอาปิกอัพมากก่อนเลย
กินก่อนสิบ่อิ่มเตี๋ยว
อ๋อห้องท้องเนาะห้องท้องซื่อ
มีการห้องทอง
ห้องท้องห้องท้อง
ได้แบรนด์กระเช้ามาฝากแม่สุภาพ
แล้วมาอันนี้แล้วมาซุปแล้วมาอันล่างนก
แล้วมา รังนก
กินเรียนเออแล้วกินอันซุปไก่แล้วแล้วกินล่างนก
เอา
แล้วข้อแก่ละเอา
ของขวัญปีใหม่ <laughs> เดี๋ยวถ่ายรูปกัน
สุกๆมันๆมัน
สาธุ
เอาเยสุปตาเอาเบียร์ลังนกมาให้ยาพะนะเอา
มันไม่ได้มันอีกเนี่ย
ให้มันหมานเด้อวันนี้หมานหมานจักเท่าไหร่บุ
ประมาณสามร้อย
หมานสามร้อยเออก็พอได้กินได้ท่านวัดต่อไปกะสุกๆมันหมานให้ร่ำให้รวยให้อยู่ดีมีแห้ง
บ่กล้าซื้อหลายว่าบ่เจ้าของบ่มีงาน
ให้
อืม
ก็เลยเบาลง
ร่ำให้รวยให้สู้ให้หมานเจสุปตากะได
ได้ทำนี่ก็ดีแล้วล่ะก็ไม่ได้เอา
ในมาให้ยาตำนี้กะให้ลูกให้เต้าขึ้นไปว่าเท่าพันเท่าพุ่นเด้อลูกหมาน
ยายมันอันนั้น
สาธุ
ให้ได้กินได้ท่านให้มีเฮียนมีซ่านอยู่ลำลำรวยๆ
ยายไม่ได้เป็นหนี้เขา รักงามไรบุ
หอดยามมันสิมาเองดอก อืมถึงเวลา
จักยามใดบุว่าติ พี่ละมันว่าอย่าว่าบ่มีว่าซั่น
อืมเฮ็ดดีทำดี
หาเที่ยแขกรอถือลอตเตอรี่นั่นเด้พะนะ
เฮ็ดดีทำดีมันนี่เป็นมีมาดอก คิดดีทำดี
ไม่ไปหามันไปเนาะ
อืมมันสิมาเองบุญสิล้นทับดอกว่าเจ้าเลยดีน้ำอีก
วันนี้กินกับหยังวันนี้
เนี่ยต้มไข่บองปลาแดก
ออมเพียงในไก่
อ้อม
โอ้อันมื้อเช้านี่บ่
อืม
อ้อมกึนมื้อเช้ากินหน่อยๆนึงเนี่ยเพราะว่ามันหยังบางทีมันมันหนาว มันเลยเป็นบ่อยาก
กินอยู่ข้างนอกก็ล่มเนาะ
อืม
ไปไปกินข้างนอกในล่มมือมือ
ร่มมือมืออยู่เหรอ เอ๊ะกินของก็แซ่บ
สวัสดีปีใหม่เด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้สิเข้าดาวข้ามปี
อืม
น้ำอาบข้ามปี
ยาวได้สะอาดมาแล้วหั่น
ท่านนี่อาบอยู่ตั้งนี่
เขาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆ
อีก
เป็นสุภาพว่าไปกินน้ำเขาเขากินหมู
มันหนาว
กะดังไฟย่างกุ้งให้อยู่
มันหนาวพร้อม อืมมันหนาว
จังไปกินย่างกุ้งย่างบุริน
เป็นยังคุ้มเขา
ก็สิย่างไปจักหน้อยอยู่ดอก
ถ้าบ่มักหนาวก็มีค่ะ
ไปโทษหนาวบ่ได้เด้มันเป็นตะบันไปเลยเด้อีหลีเฒ่ามาเฮาเลยคนเลือดหน่อยเนาะ
มาเลือดจางมันหนาว
อันนี้ก็แม่นอันลำพันหลวงเหลง
ปาด
มาใส่หมูให้ยา
จ้าของขวัญลำพันหลงเหลง
ไปพูดละวงกับแม่เยอันหยังก่อ
มีสำ
แม่สำ
เออซื้อมาให้ยาโอ้ย
เออปลาแดกทะลุเป่าเนาะ
มันขายปลาแดกด้วย
แล้วได้เลยนั่น ให้ปลาแดก
ลูกให้เต้าด้วยเด้อหลายก็เก่าเลยสนอก อืมหน่อยๆกับกับมากเลยคุณค่ามากหน่วยน้ำใจมาเป็นอย่าง
เพราะจะคิดป่อนบ่
มาแต่คิดพ่อยามาแต่คิดพ่อแม่
อืม
ดีเบิดนั่นล่ะน้ำใจ
อ๋อคือบ่มี FC เลยว่ะ
FC กับหัวไผหัวมันเด้อ
อืม
แม่น
เขากับพ่อเขา
อืม
ต่างคนต่างนั่น
เนาะของคลิป
อืมอืม
โควิดพี่น้อง ดูแลสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเฮาสิไปหาแม่เฮามีอั่นเครื่องหมักบ่ไอ้กระเทียมหยังก่อนพริกไทยไหม
นี่ก็กระเทียมเช่นน้องว่านเครื่องโลกินเบิดจังเลยเด้พริกแห้งไปให้มันต่ำ
พริกไทยไหม ร้านสี่แยกมีบ่เนาะ
อืมคือเอาให้มัน
มีแต่ปนหลวด
มีบ่อยู่นี่
หมาเบิ่งเสียงอยู่กับจานมันบ่
ว่าต้องใส่พริกไทยแล้วก็ใส่ข่าตะไคร้
มันพากันมักอยู่ซื่อเดี๋ยวนี้
อืม
มันก็ย่างอยู่
มักใส่รสดี ใส่พริกไทย
น้ำได้คือได้เกณฑ์ป่านนี้บ้านย่าง
มีผู้เดียวเฮ็ดเนาะ
คือว่าอันคือว่าอำนาจอีหน่อยคือว่าอำนาจมาซอย
ใส่โคมเฮ็ด ไอ้อำนาจไอ้นาจไปไสไอ้นามาเราก็ไปเหรอ
นะ
เรามากับเมียเราอายุคนละมาตะเวนแท้ซั่นเด้
เขาไปผูกแขนคุณพุ่น
อืม
จอยจอยเอาเมีย
โอ้โอ้
บักจอยกับลูก เฮียนข้างกัน เอากันกับอีแสง
มันคือย่างมากนะ
อืมอีแสงแดนเซอร์เฮาแตะกี้
อืม
รุ่นแรก
ครับพี่น้องเข้าไปเตรียมเครื่องหมักหมูก่อนเนาะจังพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องพอกันตอนเฮาย่างหมูหันบ๊ายบายค่ะ
แดนเซอร์
กดไลค์ให้ในเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งคลิปแล้ว
อายุซื่อๆเด้อค่ะ
กดไลค์กดนิ้วโป้งให้เก๋ในเด้อขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ